สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับปืนใหญ่อาร์เซนอลเจ้าถิ่นของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกสตาร์ทไม่ดีครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแถมเกมนี้จะไม่มีเควินเดอบรอยน์จอมทัพที่มีอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นทีมชาติส่วนกุนอเกโรกลับมาซ้อมได้แล้วต้องรอเช็คความฟิตว่าจะลงล่าตะข่ายได้หรือไม่ขณะที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าออกสตาร์ทสี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งเกมนี้แนวรุกอยู่กันพร้อมหน้าวิลเลียนลากาเซตโอบาเมยองพร้อมลงล่าตะข่ายแม้ว่าสถิติการเจอกันในพรีเมียร์ลีกหกนัดหลังสุดอาร์เซนอลจะแพ้รวดแต่ค่ำคืนนี้ด้วยความพร้อมกว่าขณะที่แมนซิตี้ขาดจอมทัพอย่างเควินเดอบรอยน์ผมมองว่าปืนใหญ่มีดีพอที่จะบุกมาแบ่งแต้มหรือถึงจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.